คะเอ่อเพิ่มเติม ความห่วงใยจากอาจารย์ทรงพลนะคะว่าวันนี้เรามาในจุดประสงค์ก็คือการออกแบบการเรียนรู้เพื่อสร้างอุปนิสัยพอเพียง โดยพื้นฐานของของงานเดิมเราก็คือการสอนตามหลักสูตรนี่แหละเพราะฉะนั้นก็ยึดสิ่งที่อยู่ในหลักสูตรเนี่ยเป็นฐานกลับไปมีอะไรอยู่ในมือก็เหมือนอาจารย์ประทีปบอกปรับให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราจะทำเพราะฉะนั้นเนี่ยความห่วงใยอีกประการหนึ่งก็คือว่าเมื่อออกแบบการเรียนรู้แล้วเนี่ย อาจารย์ต้องออกแบบสื่อด้วยว่าจะใช้อะไร สอนแล้วก็ การวัดประเมินผล จะใช้เครื่องมือวิธีการ อะไร ในการที่จะทำให้ถึงเป้าหมายของเราแล้วก็อย่าลืมเรื่องของอุปนิสัยพอเพียง กระบวนการคิดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงมันไปปรากฏตรงไหนเราใช้อย่างไรเรามีเครื่องมือหรือยังถ้าไม่มีก็สร้างขึ้นมา เอานะคะเพราะฉะนั้น สุดท้ายที่จะห่วงใยมีอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือที่พูดมาแต่ต้น การออกแบบการเรียนรู้เนี่ยอาจารย์ต้องกระจ่างในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้ วิธีการสอน หรือเทคนิคที่เอามาใช้ซึ่งเทคนิคที่ใช้ในการสอนเนี่ยมันควรจะสอดคล้องกับสื่อที่เลือกใช้ไม่ใช่ไปคนละทางนะคะ ประเด็นต่อมาที่พูดกันเยอะมากเรื่องทักษะชีวิตซึ่งหลักสูตรห้าหนึ่งเนี่ยมันมีอยู่ในตัวสมรรถนะแต่นิยามของมันอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยเขานิยามสั้นมากเพราะว่าเราเป็นเด็กประถมและมัธยมก็คือความสามารถในการนำกระบวนการต่างๆไปใช้แต่ถ้าใครอยากศึกษาละเอียดแนะนำนะคะยูเนสโกกำหนดทักษะชีวิตไว้เก้าประการซึ่งแบ่งตามโดเมนเนี่ยก็จะเป็นพุทธิพิสัยทักษะพิสัยจิตตพิสัยเป็นสามกลุ่มเช่นยกตัวอย่างหนึ่งความสามารถในการคิด นี่ก็เป็นหนึ่งหนึ่งทักษะชีวิตความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการเข้าใจตนเองความสามารถในการเข้าใจผู้อื่นอันนี้คือจำไม่หมดนะอาจารย์อาจารย์ลองไปเปิดเถอะค่ะแล้วอาจารย์จะพบว่าจริงๆทุกอย่างที่เราพูดมาเนี่ยมันอยู่ในหลักสูตรหมดเลย เพราะนั้นก็จริงๆไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเพียงแต่ว่าเวลาที่เราเขียนเรื่องนี้ออกแบบหน่วยสำหรับเพื่อสร้างอุปนิสัยเนี่ยเราต้องคำนึงหลักให้ดีว่าเราจะสร้างอุปนิสัยอะไรแล้วสร้างอย่างไรก็ออกแบบเครื่องมือ ที่จะใช้แล้วก็เครื่องมือวัดและประเมินผล ให้มันชัดเจนเวลาใครไปดูก็จะบอกได้ว่าอย่างขั้นนี้เราใช้เครื่องมือนี้ เราเราวัดยังไงทีนี้การวัดมีสองสองสองอย่างอย่างที่อาจารย์ฉลาดบอกที่ต้องระบุไว้ในการประเมินผลของหลักสูตรสถานศึกษาเนี่ยคือจริงๆมันมีการวัด เพื่อ วัดผลสัมฤทธิ์ คือตัดสินผลการเรียนวัดและประเมินคนละอย่าง วัดวัดวัดแล้วสุดท้ายก็คือประเมินเพื่อตัดสินผลการเรียน วัดระหว่างวัดระหว่าง ระหว่างที่สอนเนี่ยระหว่างที่ทำกิจกรรมเนี่ยเพื่อประเมินพัฒนาการ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเหมือนที่บอกเมื่อเช้าก็คือถ้าดูพัฒนาการเนี่ยเราก็ต้องเทียบให้เห็นว่าก่อนที่เราจะสอน โดยวิธีการนี้เครื่องมือนี้ เด็กมีพื้นฐานความรู้อุปนิสัยอย่างนี้พอสอนเสร็จเราก็วัดอีกอันนี้คือวัดเพื่อดูพัฒนาการ ก็จะตอบได้ว่าเด็กเนี่ยมีอุปนิสัยที่เราต้องการเนี่ยเพิ่มขึ้นไหมหรือมีมากขึ้นหรือไม่ เพราะฉะนั้นการประเมินเนี่ยก็จริงๆหลักๆก็จะมีอยู่สองสองอย่างการวัดเนี่ยวัดแล้วก็เพื่อประเมินตัดสินผลการเรียนแต่ของเราที่ทำตอนนี้เราจะวัดระหว่าง เพื่อเพื่อประเมินเพื่อพัฒนาความก้าวหน้านะคะก็ขอเอ่อเพียงเท่านี้นะคะ